สำบายดี สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้นะทุกคนน้องดรีมสิมา เอาที่เอาจากมองรู้ว่าเพิ่นสิเอิ้นว่าสางมองเนาะแม่นบ่พ่อ
นั่นแหละ
นี่มองพ่อน้องดรีมกำลัง ออกไป ยืดออกไปแบบยาวๆ แต่อันคือว่าอัน ขาดหลายบอนเติบเนาะเนาะพ่อเนาะ
เหยื่อหลายเลย
นั่นแหละก็เหงื่อหลายหลายหุ่นพอน้องดรีมพูดไปหุ่นขี้เหงื่อเต็มเลยมื้อนั้นน้องดรีมอันเอาแกะปลาปลดปลาออกนะทุกคน แบบ ขี้เหงื่อพอขี้เหงื่อครึ่งนึงปลาครึ่งนึงสอ
เหยื่อหลายกว่าครึ่ง
ขี้เหงื่อหลายกว่าครึ่ง
สบายดีทุกคน
เอาไหมพูดช่วยกันไหม
ไป ปลด จึ๊บ
เหยื่อมันช่วยกันไหม
ปลา เนี่ย
มีไรค่ะทุกคน
ไม่เห็นอีพ่อ
เอามาหม้อจะบอก
อีพ่อ
ไปเห็นไก่ปะนะ จับออกมา มันยุ่งๆนะก็ออก
ใช่มองพ่อ
สบายดีทุกคนสบายดีเด้อสบายดี
เห็นบ่อีพ่อ
ให้กล้องหลังไม่ได้ฮะ
พูดยุ่งว่าแถวว่าผมมอง
หาแม่จับไป
บ้านหนึ่งคนเหรอ เหนื่อยทุกคน
เพิ่งแม่ สิได้ไปใส่อยู่ว่ามื้อนี้นะว่าสิไปใส่เอาปลามากินมื้อนี้
ป้
เหงื่อ
ยุ่งแท้ยุ่งว่ะ
าพอดี
ฮะ
ป่าอยู่น้ำเลิกขนาด
เลย
อันสมัยว่าป่าอยู่น้ำเลิกหันอัน มันโอ้สับป่าปากนะ
อืม
ไอ้คำลานี่นะมือหนึงหันได้หกเท่าไหร่ เป็น 60ไปโลเป็นมือวานนี่160-170โล
พวกหยัง
เอาให้เดินไปหลายๆเลย
โถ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 
โตบักใหญ่สั่น
โอ้เราได้ โอ้ไปว่าเราได้
ป่าปากขึ้นที่บ่เนาะฝนตกสินะเนาะ
สะอ่อนเพิ่นเอา
ผู้เดียวเราหันได้200ไปโล สองมือสองเทื่อหั่นนะหมายคำว่า
พ่อแม่
เราได้ป่า600ปลายโลไปขายเลาะขายจนฮอดนาโพเชียงมีว่าซั่น
มองพ่อ ป้า
มาคำนี่นะ
พ่อหน้าผัวคุณนะ
โถ
ป้าขอมึงแม่มองลูกหัวลูกยังป้อนเขาได้
เอาใต้ป่าปากใหญ่ก็
600ปลายโลพุ่นนะ
รวมของผู้อื่นได้แต่ว่าทอดเฉพาะของอันไอ้คำลาผู้เดียวหั่นนะ
แม่ว่าไง
200ปลาย
ขนาดมองพ่อหูเงี้ยครัวกินข้าวได้
โอ้เขาได้เงินมากันหลายแล้วเนาะ
อืม
เป็นเท่าไหร่ล้านพุ่นนะ
โลหนึ่ง10ปลายปลายไล่ๆพุ่นแหละมุง18 สาวพุ่นแล้วเนาะ
เอาเข้าได้เอาบ่ได้เอา
ไล่โล15กับ200โลมันก็ได้3ล้านแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อ
ขายป่านี่นะ
อือ
แต่ว่ามันแพงกว่า15ได้เขาขายหั่น
15ก็ไล่ตามมาแล้วไล่
มุง 18พุ่นแหละค่อยว่านี่นะราคาส่ง18 สาวพุ่นนะ
จะได้ไปหาปลาขายบ่
อือ
ได้หลายก็เงินเดือนพ่อแม่น้องดีน้องได้อีกทุกคน
หาปลามื้อเดียวสองมื้อ
โอ้มื้อนี้ลมพัดมาเย็นสบายอ๋อ มื้อนี้รู้สึกว่า
อู้ดาแมวงัดอหย่างลูกเครื่องเครื่องข้างข้าใกล้ลูกตกแล่ได้ไว้บ่ทันแล้วมันเอาหัวราคาไปแล้ว
โอ้ไปเบิดแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วขาไก่ไปแล้ว
โอ้นคาบแล่นมานอกไปแล้วดา
ร้อย บ่ได้กินปลาโก
อยู่กองเลยแต้นหุ่น
เอาแพ้พวกมันก็ได้กินได้กินแล้วบ่ แมวมันให้กินดี บ่ได้กินครับทุกคนนะ <laughs> ตกใจ
ไอ้ดี
เหรอ
ไอ้ดีตกใจเมิดไอ้ดีคิดว่าแม่นอันเดอร์ว่าซั่น
ไม่แล้วเว้ย
เออที่เขียนแบบบ้านอยู่ที่ตกใจ
เป็นนั่งเขียนดีๆแม่ยืนเอาค่ะ อันเมื่อยตัวนะ เออ
เขียนแบบบ้านอยู่เพิ่นตกใจได้ยินแมวอัน
แมวงัด
โว้ยตัวลูกสลาพอเนาะตกใจตอนนั้น
ตกใจนะเลย
ตกใจแห้งวะ
ได้ค่ะเนาะ โอ้แม่เนาะค่ะ
ไอ้เฮ็ดบึ้นๆแด่ โอ้ยแมวก็เฮ็ดบึ้นๆเนาะ
อย่าไปให้เป็นป้าพ่อแม่ว่าไม่ปล่อยน่ะนี่จะรอดไปรอดมา
ขาดขาดว่า
แซ่บปลาคูนก็ยังปลาคูนยังรอด
มันขาดตอนเดี๋ยวบุละโคตรซะ
เอาน้ำแกงเด้น้ำขึ้นแล้วเบิ่งเจ้าเบิ่งขี้เหงื่อเด้ไม้โอ้เขายันไม้เยื่อต่ำนะฮะน่ะ
เนาะ
เออ
มา ไม่ไหลมาเนาะ
ลักษณะไม่ท่อนไม้อย่างนั้นนะ
ทุกคน ไม่เห็นวะมันใส่ดอก นี่
คือปลาคูนไง
เดี๋ยวได้ขาใกล้ลูก
เหลือสี่ขา
เหลือจะขาสองขา
สี่ ขาที่สี่แมวเอาไป มันเฟือน
เอาไว้ใส่ละบัดนี้
เอาไว้ตู้
นึกว่าไว้บนเก่าปังงั่งอีกเสื้อไปฮอด
ก็สนิทก็
โอ้พอมึงแม่มักลาดหาจนกำ
เปียหด
รถมืดเลยดิ
เป็นตอนตอนเป็นตอน
โอ้ยดิลูกก็บอกก็จะตัวตามมันซะ
แล้ว
ฮะฮะ ก็พ่อบตัดไม้มาฟาดสนี่ให้ลูกลูกที่ขึ้นไปเอา
เน่าไปละ
เน่าวะยังบนเน่าก็ ยังแดงไปจะแซ่บอยู่
ดีลูกตกใจจังใดก็
ปีนี้มันกินมักลอด
เป็นอะไร โอ้ยจะสู้เฮ็ดไหม เว้าอีกกันไหม ไอ้นี่ไปใส่หัน ฮะ โอ้ไปเขียนเวียกบ้าน
พ่อขี้เหงื่อพ่อแล้วบ่วันนี้
เอาลูกเอาตัวนี้เอา
พ่อไปใส่ดูไปนั่นไหม
ขาดขาดว่ามอง
เมื่อพ่อจะไปใส่แถวเด็ก
เจ้า
มันเกาแถวเด็กน้ำตาล
ไกลๆ
อ่ะไปพูดมาน่ะ เดี๋ยวมาฝันรถไฟเนาะ มองอยู่
น้ำตาลแถวบุญ กระป๋อมบุญ
ไปน้ำ
ไปน้
แม่นก่อนดุใส่ ต้องใส่ตลอดแล้วก็
มัน
เอ
เอาใส่
อ
เดี๋ยวเบียบ้านมาเขียน
นางแค่หมอบุไปแล้วจ้ะ
หึ
เดี๋ยวเบียบ้านมันเขียน
นะ
เอามาเขียนอย่างนี้พี่
โอ้เขียนเลขอีหยังหั่น
จี้
เด็กกูจี้
เขียนแบตจี
ใส่
ว้ามองขาดหมดแล้วกัน
เขียนแบตจี
หลายอีหลีมอง
บอกแม่ซื้อให้ไหม
ใบพัดเรือเขาเจ้านั่น
โอ้ my god
ผู้กาให้บ้าง
ไม่นะ ว่าใครคือกาวให้ยาว โอ้ตัวนี้ไม้ของ
จะอยู่ในแม่น้ำของคือสิได้หลายว่าซ่าน
ยันมองพอขาดกันไปนะทุกคนเขียบค่อยๆแกะเนาะเพราะว่าขาดหลายละไม่อยากให้ขาดตืม
อันนี้เอาไข่มาสุขาด
ชัว
พออันนึงก็เพื่อเหลือวะ
วันนี้เมียวตอนนี้แหละ
เออก็เอาออกหมดแล้วเพราะว่า เวลาเขาไปใส่มันก็บ่
โอ้นุ่มขนาดทุกคนหมอง
นุ่มเหรอ
ได้ดุ้ม
ดิ มันนี่ได้แม่งอย่างก็มีบ้านเท่าไหร่ดิ
ป้าช่วยกันสิแล้วอยู่วันนี้สิค่ำละ
เมน
ป้าช่วยกันไม่ได้ เร่งมือไหม
เดือนมองพอขาด
มาเรียกกับแป้งสั่นนะเลย เออหัว
ลูกสาวลาพ่อบ่สนอย่างพ่อสนแต่น้ำสาร
มันตาย เนื้อตาย ตายแล้วเขาไม่เห็นพ่อเห็นแม่แล้ว
นี่อยู่บนบนเล็กไหน
เอาพ่อไปพาไปเนาะไม่ไปเอง
พ่อพาไป
ห้องเพลงอย่างก็ดีเมื่อกี้น่ะ
มันเป็นจะลา
ฮะ
มันเป็นจะลาไม่แก้วนี่จ้า
ห้องเบิ่ง
น้องจันอันนี้นะ
ห้องเบิ่ง
เอามาแล้วนะจ๊ะนี่ก็วัน
มาแล้วลูกจ๋า
เนี่ยไปไม่พอ
ฮะอหย่างก็ดีบ่ได้ยิน
ก็ว่า
โอ้
พูดถึงนี้คล้องกัน
โกโกวาที่บ่
น้าจ้าฉันก็อาที่น้อยอยากได้
ห้องมึงดิ ไอ้ที่ห้องมึงที่ห้องมึงได้บ่ บ่สนใจเขียนหนังสือลูกเดียว
มันเฮ็ดเวียกบ้านเพิ่น มันเฮ็ดเวียกบ้านนะลูกสลาป่ะ
อ้าวเพราะมันก็เลย
ได้ปลาแล้วแม่ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว
ปลาใหญ่
โอ้ยอย่าเต้นนะดิบ่พ่อไม่ได้ปากเหรอ
นี่มันติดที่นี่อีกแล้ว
เอามองนี่ไปใส่น้ำเลิกกับป่าบ่ถึงที่มันน้อยโพด
จักเละ
คืออยู่ป่าน้อย
ทุกคนช่วยแน่
น่าจะซื้อหมองใหญ่จากตอนนึงเนาะลองเฮาลองไปใส่ปลาน้ำเลิกเนาะ
แม่ยับมามอพี่นะ
ใส่มากินนี่นะ
อันใส่ตำแคมก็ได้กินพอดีเลยค่ะว่าอันซ้ำเอามากินนะ
ถ้าทำแกงก็ได้กินไปเฮือมันเฮาบ่มีอันนี้เนี่ยโอ้
<laughs> ตัก
ทุกคนมานี่
ยันตกแท้
แม่ไปแม่
เขากินเขาก็ใส่ไปน้ำซ่ามันก็กินแล้ว
เอ้า คือเห็นหัวไอ้ดีสินะ
แม่กระดุม
<laughs> ยังหลายเติบทุกคนเลย
พ่อมันว่าสิไปฮอดอัน
ได้อยู่ 100 เมตรเนาะมอง
นอกทางมันบ่ละ
แมวมอง
มองพ่อไว้ยาวยาวทุกคน
ตัวแมวกัดมอง
ก็สิเป็นมัดหนึ่งเลย
ยาวแต่หักแบบอันมองขาดนะพ่อละ
อ้าว
ยาว
มันเฮียจนเต็ม
มัดหนึ่งบ่100เมตรบ่
โอ้ ทำไมแบบนี้นะ
เออคือสิบ่ฮอดดอกเพราะว่านี่ก็มันก็บ่ฮอด100เมตร80เมตรประมาณนี้
80เนาะ
เห็นตัวเองอยู่ปะแต่ละคน
บ่เห็นไอ้ดีมเห็นลูกกับอีพ่อ
โอ้ดีจะสุดโดดได้ดิมันขาดแล้วก็นี่มันขาดหลายปะนี่นะ
ไอ้ดีม
นี่ทีอ่ะตกอีกแล้ว
บ้า พี่เอาตกอีกแล้ว ไอ้ดีอย่าดื้อ
พ่อช่วยอยู่บ่ ต้นม่วงอยู่บ่
ผู้ใดอ้อมไปง่าน้ำนมตัวนั้นผู้ใดแล้วออกมา
โอ้ยสองสาม
เออเดี๋ยวมีลักตะปุยกงพร้าวเนี่ยให้พ่อยื้อแม่ขนุบเทิงเด้
อุ้ยทุกคนอันนี้เห็นอะไรที่มหัศจรรย์ เฮ้ยแม่
ตัวจักจั
จักจันลอกคาบ
จักจันตาย
ลอกคาบ
ลอกคาบสบ จักจันกับลอกคาบได้สบ
ได้แท้ ลอกออกมันเป็นแมงอันแมงอันอย่างหนะมันเป็นตัวอื่นได
อ่ะไปตัวอื่น
มันเป็นแมงกะบี้กระเบอเดี๋ยวนี้เว้ยแมงอีหยังวะฮอดิ มึงป่อนะเนาะ
เป็นแมงปอ
จักฮู้แล้วมันเป็นมันออกแล้วมันมีปีกบินไปแล้วฮะนะ ลูกให้บอกวงตัวนอนครับอีทันเป็นตัวนอนแล้วก็เป็นดวงเป็นดวงเป็นบงเป็นบงมาก็เป็นตัวปีก
ตัวบง เป็นแมงกระเบือ
<coughs> อันใดไหน
เออจะไม่ได้เพิ่นเก็บใหม่
เอาให้ดีดีด้วยให้ดีดีด้วย
เรียมเก็บซอกให้น้องนะ
เอาแม่ก็เดี๋ยวมีแต่ตัวงูอันมีแต่ตัวงู
เกิบเกิบเกิบ
เอาเกิบ
ลอกคาบได้บ่ได้แม่บ่แม่เหรอ
เออมันก็ได้หมดนั่นแหละอันใดก็ได้ถ้ามัน
ได้หมดเนาะทุกคน
ก็บ่ได้หมดมันก็บางสัตว์เอาเกิบให้น้องก่อน
เอาไม่ได้เกิบไม่น้องไม่ได้
ได้บางสนิท
คนเขาก็ยังลอกคราบได้เดี๋ยวนี้
นะลองเอาเลย
เอา แกมานั่งยานแล้วก็ไปศัลยกรรมก็งามนุ่มคือเก้านั่งก็เข่งตึง
เอ อ ลอกคาบ
มาแล้วหนูจ๋าสุกวาที่นูราชา
ดามมงกุฎ
สุกวาที่นูราชาโอกวาพี่ชื่อนี่ดา
เอามาช่วยกับแม่บ่แล้วเลยนี่
อ้าวเดี๋ยวพ่อบัวเดี๋ยว
มงกุฎจักจัน
สุกวาที่นูราชาก็ไม่เอามันจากที่ไหนนะ
อุ้ยเดี๋ยวจักจันบิน
ทำนี่ไหน
นะ
คือ
จักจันบินตก
มาพดไหมฟังให้ดีห้องเพลง
จากหัวน้องเร็ว
แต่ว่าไม่ใช่ว่าให้ยายฉันจะไม่รับ เอามาแล้วหนูจ๋าสุกวาที่นูราชาสุกวาที่นูราชา
เป็นตัวเพลงไอ้ดีไหม
โกวาที่นูรา
ดิห้องเพลงไอ้ดาเต้นไหมดิ ดิห้องเพลงไอ้ดาเต้นไหม
น้องดีห้องเพลงนะทุกคนม่วนม่วนเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวนี้เพิ่นฮ้องเพลงงานโกโกวาใช่ไหมยัง
อ้าวเอาไปนอกแล้ว
บ่ สุดโกโกวาสวัสดีอันสุดเรื่องๆหั่นน่ะ
โดยชื่อโกโกวา
แล้วมันเว้าเรื่องเว้าถึงหยังสุดโกโกวาหั่น
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
มันไม่ถึงโกโกวามันมีเกมนึงก็เป็นไอโกโก วานะ
A E I O U
เอออะไรแล้วเขาเอาเพลงอันเอาเกมนั้นมาแต่งเป็นเพลง
และตัว A E I O U แม่นโกโกวา โกชีเพียเสียยา
อย่าง A I O U กูว่า
หมายความว่า
เกมเป็นเกม E I O U
A E I O U ลาสิปิ้นมาลาโตปิ้นมาให้แล้วแม่นโกโกวา
อืมใช่ปะเขาไม่ให้เบิ่งเลยมัน
แล้วเขาเฮ็ดสุดเป็นมีเครื่องนุ่งเป็นโกโกวาเดี๋ยวนี้คนฮิตกันนุ่งกะว่า
อืม
น้ำตาลกะบอกแม่แม่ซื้อให้นี่ด้วยแม่อันเขากำลังดังได้สุดเนี่ยแม่ให้ก็ไปซื้อมาเหอะ โก
ไอบิ๊กก็
บ่สู้ดัง
โกวา
ซื้อ
แล้วส่ง
ฮะ
ไอบิ๊กก็ซื้อ
บ่สู้ดังแล้วขอคิดตั้งแต่ตอนทำอิฐ
ยังดังอยู่สั่นเดี๋ยวนี้
ไอบิ๊กซื้อโตมันเป็น
ดังอยู่แต่บ่ดังเท่าตัวตอนนั้น
ไอ้บิ๊กก็ซื้อตัวสีเหลืองหั่นวะ
สีเขียว
บ่อสีเขียวเป็นนัก
เอาโกโกวามีสีเขียวก็มี
ว่าอันแบบอันโกโกวาต่างหากอันนั้นเป็นแบบอันผู้เล่นเกมที่อยู่โกโกวาหั่นนะเออ
เออ ข้าเจ้าจับคน แบบสมมุติเฮาเนาะเฮาก็นุ่งแล้วเฮาไปแกะน้ำตาลถ้าสมมุติให้น้ำตาลแตกน้อยหนึ่งเสียส่ง สั่ง
เห็นอยู่ว่านี่
เห็น
อีพ่อนี่เป็น I love you ตลอดเดี๋ยวนี้
I love you you you
ตอนนี้เนาะ ทุกคน ใกล้สิแล้วแล้ว
ทุกคนเป็นแต่ I love you
แต่ก็เหลือหลาย ตืด
เป็นกำลังใจให้คุณพ่อสู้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 
บ่เห็นจ้ะวะ
สู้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 
เดี๋ยวประมาณ18นาที
ฮะสิไปแม่
เอาจุกออกวะ
<laughs>
โอ้
เพลงอีหยังอันนั้น
ห้องอหย่างวะเออโกโกวาแต่เพื่อนได้ไปเสียงดนตรีจะว่าเฮ้
เอ
อ
อวะ โกโกวาอีหยังก็ฮ้องเพลงสัตว์ลาวได้อยู่บ่หั่น
ได้
ฮ้องเบิ่งดู
จากลานันเด
ฮ้องดี
เอาให้ดีไหม
สมัครคีกัน
ๆลูกตื้นจังได๋ก็
เป็นกำลังเดียว
เดียวกันง่ายรู้ได้ จะได้ขอแล้วยอมได้ใจคิดเป็นเจ้าเออกูก็ว่าถ้ามือพาจะ ไม่คนละตะวันจะวันเขาจะ
อ่อนแอละอ่อนแอละ
ชิงเกาปัดที่ชาลปัด
เข้ามารบกวน เราทั้งมวล
ชาละ
จ้า
ชาลปัดฮันยาลาลา
ตัดสินใจ เอา
ห้องโรลีนะปกติมันมีห้องม่วนกว่านี้หน่อย
หืม
เมียไม่ชวนยาน
ไปใส่เกาะ
แม่
โดย ไม่เด้อ
นั่นน่ะ
ข้าวปุ้นว่าข้าวปั้นไป
ปั้น
ข้าวปั้นด้วยสัญญาง
นี่
ข้าวปุ้นด้วยสัน
นี่
ตูเน็ตบ่ได้ไปเฮือนไม่เท่าหงซี่ว่าตูเน็ต เออ ตายเมื่อว่าขบานนี่ดิเขาว่า เออ มีแต่ไอ้ทองนี่ส่งสการมื้อนี้เจ้าก็บ่ได้ไปบ่บ่เห็น
เทศกาลมื้อนี้วะ
เออไอ้ทองส่งสการเมื่อกี้มื้อสวยนี่แหละก็
บ่ฮู้นะ
เฮาหันยังบ่ฮู้เฮาก็ได้หาก็ไปเฮา จังแล่นไปเพาะทานบ่ได้เอาฮอดข้าวซ่านข้าวซีนเลยมื้อสวยนี่
มื้อเลยจะไปทำสีนะ
วันอาทิตย์ว่าซั่น สามค่ำ
บ่ฮู้นะ
แต่ว่าเฮือนเราอยู่พุ่นเล่าสิว่าเฮาก็บ่ฮู้เฮือนเรา
บ่ฮู้คนเฮิรนอันนี้ก็ได้
ว่าอยู่แปะเฮือนไอ้โอนพุ่นว่าซั่น
ทำสีนะบ่
เอออยู่เฮือนอยู่พุ่นเล่าไปเฮือนไอ้โอนว่าซั่นเออคอนว่า
มันที่ว่ายางัวน้อยนี่นะ
มันบาท
สะพอนกระทบสโลบอยู่ฮั่นอยู่
พอดีมซะว่าแม่นผู้เดือนอยู่เฮือนตัวเน็ตยังมีผู้หญิงผู้หนึงย่างไปไปมาๆซะบ่ฮู้ว่าแม่นลาซอยเขาเอาก็ลาซอยแม่นซะบ่ <laughs> บ่เคยเห็นลาซอยติบ่
ว่าสะพอนมันเป็นเจ้าสโลบอยู่ฮั่น
เอาเป็นเด้อ โอ้ได้ดีไปยามซะพอ
อย่าง
แม่เห็นอยู่นะ เห็นลูกอยู่อะ
โมโหแล้ว
เอางู
ได้อยู่ว่าเขามองน้อยที่เจอนะ
โอ้ก็ได้ป่าซ้ำนี่แหละมาจืนเมื่อสะจานหนึง
ละ5 ขีดเจละโลอะไรอยู่
ตัวแน่เบิ่งแม่บ่ได้มองน้อยเลยพูด
มองอันน้อยไม่ถึงตาน้อยๆนี้ เขาว่าปลาน้ำเลือกแท้คำลาไปเอาซ่องเทื่อจนได้200ปลายโลสันสวงนี้นะ สอน <laughs> เออ เฮากินปลาน้อยนี่เฮานะ
แองยักษ์เหรอแม่
ที่ห้องเพลงสั้นลาวอยู่บนสลาบ
เวลาเพิ่นฮ้องแล้วเฮามิดนะอยากได้ยิน เพิ่นย้านบ่ได้ยินเด้เพิ่นเว้าดังขึ้นดังขึ้นหั้นนะ เพิ่นย้านบ่ได้เฮาบ่ได้ยิน
ห้องต้นมาดิ
อุ้ยตื่นตกใจหมดอีแม่ก็ได้
ห้องต้ากำลังม่วน
เพิ่นฮู้ว่าเฮาลมกันเรื่องเพิ่น ดึกสอทิมละ
ทุกคนห้องต้าแม่ดิว่าอย่างนั้นทุกคน
โดย นั่นละ จับ
อ่า นี่กระดาษทองเลยบ่
นะ ฮะ
เก็บ อย่างก็
โอ้ยอย่างก็ว่า
อย่าง
ก็บอกแล้ว
เคาะดินเพิ่น
ว้า เบิ่งพอดึงไปแล้วสีแปลง
เอาก็เข้ามาหากันไว้นะ ตัวนี้ ที่ได้ดิ เออแหละ
มองใส่กันนะทุกคน
เอาสายมันเกาะมันบ่ต้องเอามันเกาะ <coughs> เอาด่างเกาะมันก็ขาดเลย โอ้ยเมื่อยนะเว้ยจะเป็นเด้อ
เป็นเด้อเมื่อย
หายใจบ่อิ่มบ่เต็ม
คุณ
ไอ้แท้
ให้โรงเรียนได้สอนเสีย
มื้อละก้านสอบ
เดี๋ยวว่าเมื่อวานว่าในครูว่าอัน
ตายแล้วพ่อ
แม่พาไปดีละอันในครูว่าชูแม่ฟังหมู่นอนหมดตัวเองละเรียนหนังสือสวยสวะ
ตอนหมู่เฮียนละ
หมู่เฮียนละบ่เฮียน
บ่เรียน
หมู่นอนอะไรอ่ะเล่าหนังสือ
กวนหมู่สวะ ฮ้องเพลงกวนหมู่หรือว่าอันว่าเรียนหนังสือพร้อมฮ้องเพลงพร้อมสวะ
อ่านหนังสือ
นี่ดิมันนี่หักแล้วบ่
สอเสียมื้อละก้านมื้อละก้าน
มือละการมือละการ
ตายแล้ว
ได้แล้วทุกคน
มื้อละ10 ก้านสอดีกว่า
พอดีว่ะปีหนึ่ง365การ
ปีหนึ่ง365ก้อน ก็หมดประมาณหลายเติบทุกคน การละพัน
2,000แล้วบ่ตอนนี้
การละพันอยู่
มา
300,000ไป
นี่ทุกคนอ้าวทุกคนขี้เหงื่อลอยได้บ่มีมองขี้เหงื่อลอยได้ทุกคนโอ้ขี้เหงื่อลอยได้
โอเคสำเร็จ
ผีจับ
ว่าพอขาดเป็นจุดเป็นจุดเลยเนาะหมองพอไหม
สำเร็จ
ป้องใดกับหัวลูกกินข้าวได้
ไม่ใช่ลองเขาป้องนี่บ้าง
นี่มา
โอเคเข้าเลย เข้าตัวนี้นี่เข้าตัวนี้ไอ้ดีว่าป้องเดี๋ยวก็หัวเข้าได้นะทุกคนป้องนี้เอา โบแม่นป้องนั้น โบแม่นเอา นี่ป้องนี้
เอาพอจะกู้กับคืนมัน
ป้องนี้ไอ้ดิม
ป้องนี้ต้องมันจีกออกนิดนึง
ได้แล้วทุก
สำเร็จแล้วทุกคนเลย
โอเคสำเร็จ
คน
เฮ้ยทุกคนตอนนี้มึงรูปมองพ่อยาวเท่าไหร่แล้วแม่สองหอบยังประจำ
พูนไปพุ่นทุกคน
ออกมาพี่ออกมาพี่
โตข้าวคนละ
พูดเดี๋ยวกูเผา
เออผมติดนี่ทุกคน พูทุกคน
100 เมตรพอได้คิดกับพอเมื่อกี้
ไม่ทุกคนเบิ่งยาว
ย่างไว้โพด
ปุ้งไหมยาวเท่าต้นมะพร้าวต้นนั้นเลยทุกคน มึงเห็นนะยาวไปพุ่นไปพุ่นแล้วก็โอ่งกลับไปฮอดเหือนน้องดาอยู่แถวพุ่นโอ่งมัน
ขาลอย
ฮอดอีพอพ่อน้องดากำลังกู้
กู้แล้วสิไปใส่
แม่ทุกคน
ได้ไงไปใส่นะพ่อ
ไปวะ
ไปหรือว่าบ่ไป Go or don't go?
ถ้าไปลิ้นน้ำสิไป ถ้าไปบ่ได้ลิ้นน้ำบ่ไปส่วนคือทุกคนคลิปนี้ ก็อุ้ยดำพวกนี้ตัวไอ้รอดเลยแหละพวกนี้นะเดี๋ยวป้ามาทางนี้กัน
บังตัวเด้อโอเคไอ้ทุกคนทุกคนสิเห็นว่าปองใหญ่ๆอยู่หันนี่นั่นแหละทุกคนนั่นแหละ
ว่าหวานนิดนึงเนาะหวานนิดนึงแล้วก็เป็นป้องหวานนิดนึงเป็นป้องหวานนิดนึงเป็นป้อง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 แต่อาจอันอยู่กล้องอาจจะบ่เห็นดีแล้วเนาะเนาะ
เห็นดีก็มาเบิ่งเห็นนะปองบังใหญ่
เอออันนั้นป้องใหญ่กันหมู่แล้วเรือไปก็มีป้อง เข้าหัวเราดิจนได้
ๆทุกคนปอง
เฮ้ยทุกคนคลิปนี้
โอเคค่ะทุกคน
โอเคทุกคนคลิปนี้ โอเคทุกคนนี่เพื่อแล้วก็กูพอนี่แล้ว
กู้แล้วจะไปใส่
ที่ไม่ใช่ว่าพออยู่ปะเนี่ย
แหมใส่
โอ้ขอให้พอได้ป่ามันหมาดได้ลูกคลิปเรียกงานที่เฮือนโอเคทุกคนคลิปนี้น้องดิวกับน้องด้าเขาจะขอตัวลาไปก่อน ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดิวกับน้องด้าในต้นจนจบ
จบคลิป
ถ้าคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป
และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดิมน้องดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
แหมทุกคน
เย้แล้วล่ะไป
แล้วล่ะ
บ๊ายบายพี่บอกไปใส่มองคนเดียวเอาไปเฮ็ดเรื่องเงินบ๊ายบาย